สวัสดีจ้าหญิงหญิงสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะเฮามาเฮ็ดบุญค่ะอยู่ที่วัด พุทธรังสีนะคะโซลนะคะอยู่จังหวัดคยองกีโด <laughs> อากาศหนาวมากหญิงหญิงติดลบ2องศานะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อของไปทำบุญนะคะถวายสังฆทานนะคะเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแหน่จักหน่อยจ้าไปค่ะ
좋아.
เขามาฮอดหน้าวัดนะคะ เขาก็จะให้โทรก่อนนะคะ ตามเบอร์ที่โชว์อยู่นี่เลยนะคะ เป็นการเช็คว่าผู้ใดผู้ใดมาวัดมื้อนี้มื้อนั้นแหน่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนติดโรคนะคะ เขาก็จะได้โทรมาบอกเราอย่างทันทีเลยค่ะ
Now,
หนาว <laughs> เร็วๆตอนนี้นะคะแล้วก็แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะคะโอปะ
now. 얼마나?
อุ๊ย
만원 더 낼게.
มานอน please ตายบอกว่าแล้วแต่จิตศรัทธาหญิงหญิงพุทธาพุทธาด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไหม เอออ่ะ
다
ช้อยส์นะ
하나?
เออ ขึ้นยังเออโอเค
ไปเที่ยวกับบ่อยากไปทั้งสองอย่างหนึ่งเงินเกินสองย้านบ่ได้เงินเมือง ย้านลูกบ่ได้เรียน อยู่นำลูกนำหลานลูก เต้าพ่อแม่พี่น้องเคยอยู่นำกันเบิด รถของออกไปเริ่มนอก มีคาถาป้องกันคุณไสยมีคาถามหาลาภอยู่ในหั้น สามบทแล้วก็พิเศษแต่ที่ปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อิทัง แล้วเฮามาแวะเอานี่มาแวะอันนี้ แล้วหากินเฮาแวะอันนี้เด้อ กรวดน้ำแล้วก็มาเทแก้มแล้วก็ต่อไปเหมือนเดิม
เอาละค่ะหญิงๆตอนนี้นะคะเราจะไปปล่อยปลากันนะคะ ก็ บูชา10,000 วอนนะคะ ค่ะจ้ะ โจกิ
나무
เนาะ
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
หนูกู
ทำอะไร
ปล่อยปลา จะไปปล่อยปลาครับ
ไปแล้ว ไป
ปล่อยไป
ออกไป
เออ ปล่อยปลา
ปล่อยปลา
อืม
저기 가면
หนาว อืม
다 새 많은데?
อะไร
새 많은데 새?
อะไรเซ
몇 번 새.
แซ่
새가 다 보는 거 아니야?
<laughs> โอ้ยหนาวมากทุกคน หนาวมากเลยอ่ะ โอ้ย เร็วๆอันเดคาเมล่า โอ้ยหนาวเฮ้ยหนาว หนาวมากเลย
이 거 내가 해?
คัชชี สาธุ
아, 또?
ปลิปลิเชลอน
오,
ถ้าเป็นคู่กันก็ขออย่าให้มี
바이
ถ้าเป็นคู่กันก็ขออย่าให้มีอีหยังที่มัน
바이 바이
บ่สำเร็จก็ขอให้มันราบรื่นทุกอย่างเด้อสาธุ
바이바이
อะไรบ๊ายบาย
ไปค่ะไปเร็ว
ไปแล้ว
ไปเร็วเร็ว
หนาวมาก
Now.
จ้าหญิงหญิงตอนนี้นะคะ หิวข้าวมากกำลังนะคะจะตามไปกินนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านไทยเฮานะคะ เขาบอกว่าเขาย้ายที่ตั้งร้านใหม่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดเลย ตอนนี้ก็โอปากำลังขับรถไปนะคะ ในหัวนะคะเมื่อกี้ตอนที่ว่าเฮ็ดบุญนะคะ คิดภาพว่าอ๋ออยากจะถ่าย ให้เห็นบรรยากาศ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วคือบ่ได้นะคะถ่ายบ่ได้เลย คือเกรงใจ พระสงฆ์นำแล้วก็เกรงใจพี่ๆคนไทยที่เขามาทำบุญนำนะคะ ก็เลยเก็บภาพได้บ่หลายค่ะ โอ๊ยเกือบ <laughs>
อาหารเช้ามื้อนี้นะคะก็ฝากท้องไว้ที่ร้านนี้นะคะ ร้านไทยเฮานะคะ อยู่คยองกีโดนะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดเลยนะคะ ห่างจากวัดประมาณ1กิโลค่ะ ผู้ใดแวะไปวัดก็สามารถแวะไปร้านอาหารได้ เดี๋ยวฮารุจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะคะ
นารุโตะ
อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยจ้า
อะไร
あの、
โอ๊ยทุกคนคะ ตอนนี้นะคะมาขอใบมอบอำนาจนะคะ อยู่ที่ เอียงก็ <laughs> สถานทูตนะคะ ไทยในโซลนะคะก็
เอา
โอ้โหวุ่นวายมาก คือฮารุแบบ มาเลทนะคะ จากวัดมานี่ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะหญิงๆ แล้วทีนี้ คือ มาต่อคิว คิดว่าเวลาจะไม่ทันซะแล้ว ขอไปมอบอำนาจนะคะก็เขาก็จะมีเอกสารมาให้ค่ะ แล้วก็ให้เราไปถ่ายเอกสาร เนาะบัตรประชาชน4ใบแล้วก็ พาสปอร์ต4ใบนะคะเป็นสำเนา แล้วก็ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องทุกใบ เซ็นเสร็จแล้วก็ไปซื้อซองจดหมายนะคะซองจดหมาย แล้วก็กลับไปที่เคาน์เตอร์อีกครั้งค่ะ โอ้ย ภายในเวลา1ชั่วโมงแบบ วิ่งแบบหัวหมุนมากเลยกลัวเวลาบ่ทันนะแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอใบมอบอำนาจเสร็จแล้ว ก็คือบ่ได้ถ่ายเลยนะคะ ก็ถ่ายไม่ได้ด้วยแหละ เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิด โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้ว 어디로 가?
차
<laughs> ก็สิขับไปรถใช่ไหมคะ
어디가?
몰라
집에 가자.
ใช่ไหมคะก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ โอเค โอ้ยเมื่อย
이건 싫어. 나도 싫어. 이거 아니겠어.
สวัสดีจ้าหญิงหญิง มื้อนี้นะคะต่อจากคลิปเมื่อวานที่เราไปเที่ยว วัดนะคะมื้อนี้ กลับมาจากโซลนะคะออมมาเราจะพาเฮ็ดคง เฮ็ดอิหยังก็ถั่วนะคะก็เลยว่าจะถ่าย YouTube ให้มันต่อเนื่องกันจักหน่อยนะคะก็เดี๋ยวมื้อนี้ฮารุจะพาไปเบิ่งนะคะว่า เก็บถั่วมาแล้วเนี่ยเอาถั่วมาเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะตอนนี้ออมมาก็เริ่มเฮ็ดไปก่อนแล้วนะคะตอนนี้ก็ถ่าอยู่หม้องคอกงัวนะคะตอนนี้ฮารุกำลังรอโอปป้าอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คอกวัวจ้านี่นะคะก็เป็นถั่วที่เฮาเก็บมาไว้เฮามื้อนั้นจ้า
มื้อนี้ฮาราบอจีนะคะ คุณตานะคะ อยู่บ้านข้างๆเลาก็มาซอยค่ะ ขนถั่วนะคะขึ้นไว้เทิงรถแล้วก็จะขับรถไปที่คอกงัวจ้า เราจะทำการแยกถั่วนะคะ โชคดีหลายที่ว่าอยู่นี่มันเฮ็ดบ่ยากค่ะ แค่เอาต้นถั่วนะคะเข้าเครื่อง มันก็จะปั่นออกมาให้แต่เม็ดเลยค่ะสำบายจ้า เราบ่ได้รูดมือนะคะ โชคดีไปจ้า มาฮอดคอกงัวนะคะ ออมมาก็เอาต้นถั่วใส่เครื่องปั่นท่าละจ้า เสียงดังหลายนะคะพี่น้อง หน้าที่ของฮารุมื้อนี้นะคะก็คือพวกเศษที่มันปั่นออกนี่ค่ะ พยายามเก็บแล้วก็โกยให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะ ถั่วที่ออกมาจากเครื่องปั่นนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ออมมาเพิ่นก็มากรองนะคะ พวกเศษไม้นะคะ เศษเปลือกถั่วที่ยังคาอยู่นะคะ เอาออกค่ะ เป็นขั้นตอนแรกค่ะ รอบที่สองนะคะ เป็นการกรองเอาขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกนะคะ เป็นการกรองแบบว่าเทถั่วนะคะ ลงจากที่สูง แล้วก็เอาพัดลมเป่าเศษฝอยเศษฝุ่นออกนะคะ ฉันก็ยืนเบิ่งอยู่คราวหนึ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาฉันก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งจ้าหญิงๆ จากนั้นก็ได้เฮ็ดเองยาวเลยนะคะ
จ้าหญิงหญิงมื้อนี้นะคะก็ ขอฝาก EP นี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า EP หน้าอยากให้เฮ็ดหยังอยากให้พาไปไสก็ลองคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ